สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยพบกับช่องเด็กคิดปาร์ตี้กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เด็กคิดปาร์ตี้จะมาสอนวิธี การวิ่งนะคะตอนนี้เป็น อี พี เท่าไหร่นะ อี พี เจ็ด อี พี ห้า อี พี หก ผมไม่ลงแล้วกันนะ ผมข้ามไป อี พี เจ็ด เลย จะมา อันนี้กันก่อน อันดับแรกเดี๋ยวผมจะไปที่ไกลๆ ตรงนี้นะห้ามไปตรงถนน มาเริ่มวิ่งกันต่อ มาถึงตรงนี้ปุ๊บนะครับ โอเค เรามาสอนวิธีการวิ่งตรงนี้นะครับ โอเค ข้อหนึ่งเนี่ยก็คือเอ่อ หยุดนิ่งไว้ก่อนค่อยๆวิ่งเผื่อ เราต้องดูทิศทางการวิ่งด้วยนะเผื่อมีก้อนหินแล้วเราล้มแล้วบาดเจ็บตรงเข่าหรือบาดเจ็บทั้งตัวอาจจะแบบนั้นเลยก็ได้นะครับ บาดเจ็บหน้า บาดเจ็บเท้า บาดเจ็บหัว นะครับโอเค เอ่อลำดับที่สองนี่ก็คือ ก็คืออะไรนะ คิดก่อนนะครับทุกคน เริ่มวิ่ง แล้วเราก็หยุดตรงที่เหมาะสม ที่ผู้ใหญ่แอมกำหนดจุดเอาไว้นะครับสองข้อสำหรับการวิ่งนะครับโอเค ใคร ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยววิ่งโชว์ให้ดูก่อน เพื่อนๆจะได้รู้ บ๊ายบาย พบกับช่องเด็กคิดปาร์ตี้นะคะ วันนี้เรามาเรียนสอนวิธีการกระโดดเชือกนะคะโอเค นี่แหละสุดยอดเลยกระโดดเชือกของเรานะครับ เรา เราต้องเตรียมเชือกไว้ก่อนนะคะจำกติกาไว้ได้ไหม จำได้นะเพื่อนๆเด็กคิดก็ต้องไม่ลงไขมาเจอที่เป็นแบบเอ่ กระดานแผ่นนั้น แล้วนะคะพอเพื่อนๆรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะ ใช่นะ เดี๋ยวผม จะเอ่ม ให้เพื่อนๆฝึกลองทักษะ กระโดดเชือกเป็น ภาษา เป็นแบบนี้บ้างนะครับ กระโดดเชือกขาเดียวนะครับมาเริ่ม กระโดด <laughs> ไม่ใช่นี่ไม่ใช่กระโดดเชือกขาเดียวโอเค เรามากระโดดเชือกขาเดียวกันก่อนนะครับ กระโดดเชือกขาเดียวหนึ่งรอบ โอเค เอาใหม่ อันนี้ อันนี้ผมลองทำแล้วแต่ได้แล้วทำไมตอนนี้ไม่ได้เนี่ย เพื่อน ฝึกฝนไปบ่อยๆนะครับโอเค นี่มันไม่ใช่กระโดดเชือกนะเหวี่ยงเชือกมาข้างหน้าโอเคเรามากระโดดเชือก แบบเป็นจริงเป็นจัง เป็นแบบของจริงกันบ้างนะคะโอเค โอเคเรามาดูวิธีกระโดดเชือกก่อนนี่มีแค่ข้อเดียวก่อนนะคะข้อหนึ่งเอาเชือกไว้ข้างหลัง นะคะผมเอาเชือกไว้หน้า เปลี่ยนมาไว้หลัง ข้อสองเริ่มกระโดดแล้วก็หยุด เริ่มกระโดดนะครับ กระโดดไปทางศีรษะ ศีรษะคือสมองเรานะ โอเคมา กระโดดต่อ ข้อที่สามก็คืออะไรนะ ข้อที่สามผมจำไม่ได้ก็คือ ก็คือเอ่ม กระโดดซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยแหละโอเค ข้อที่สี่ ก็อะไรดีข้อที่สี่ ไม่ต้องมีข้อที่สี่ไปข้อที่ห้าเลยหยุด โอเคข้อที่สี่มาเปลี่ยนเป็นหยุดแล้วกันนะครับข้อที่ห้าไม่ต้องมีนะครับโอเค มา โอเคครับใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับและอย่าลืมบ๊ายบายเด็กคิดปาร์ตี้โอ้บ๊ายบายแบบนี้ดีกว่า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยวันนี้พบกับช่องเด็กอีคิดปาร์ตี้วันนี้เรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งโอเคนี่มาง่ายก่อนนะ ข้อหนึ่ง สิบสองบวกหนึ่งจะเท่ากับเท่าไหร่โอเคครับ ผมตั้งโจทย์ไว้แล้วนะ สิบสองบวกหนึ่งจะเท่ากับเท่าไหร่คิดในใจ เพื่อนๆก็จะถนัดขึ้นนะคะคิดไว้ในใจ อันนี้ไม่ยากเลยนะคะคิดในใจหรือไม่ต้องคิดในใจก็ได้นะคะ อ่ะเอาล่ะเพื่อนๆคิดในใจอยู่ ผมเห็นเพื่อนๆคนหนึ่งไม่คิดในใจนะนะเห็นไหมโอเคเห็นแล้ว ไม่ต้องคิดในใจก็ได้นะเพื่อนๆไม่ต้องคิดในใจก็ได้ สิบสองบวกหนึ่งโอเค โอ้ยอีกอีกให้เวลาสิบนาทีจนกว่าเพื่อนๆจะคิดออก สองบวกหนึ่งนะ อันนี้ห้านาทีแล้วอุ๊ยไม่ใช่ แปดนาทีแล้ว เจ็ด หก ห้าสี่ สามสอง หนึ่ง คำตอบนี้เท่ากับเท่าไหร่ สามสองหนึ่งตะตะละตา เท่ากับสิบสามนั่นเองสิบสองบวกหนึ่งเท่ากับสิบสามนะคะนี่เห็นไหมที่เด็กคิดบอก ไม่ยากเลยนะคะต่อไป สิบสาม บวกเท่ากับ หนึ่งนะคะโอเค สิบสามบวกเท่ากับหนึ่งนี่จะได้เท่ากับเท่าไหร่กันแน่ นะคะสิบสามบวกหนึ่งนี้จะได้เท่ากับเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเรามานี่ไปตอบเร็วๆกันก่อน จะให้เวลาห้านาที นะคะมานับกันเลย ห้า สี่สามสองหนึ่งโอเคตอบ สิบสี่นะคะมาเดี๋ยวเรามาลองนี้กัน ยี่สิบห้าบวกสองนะคะยี่สิบห้าบวกสอง ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดนะคะโอเคเดี๋ยวผมอุ้ยผมต้อง โอเคผมตอบเบาๆเพื่อนๆต้องคิดนะคะต้องคิด เอาไว้ในใจนะคะเอาไว้ในใจ ที่ตอบก็คือ ยี่สิบเจ็ดนะคะเท่ากับยี่สิบเจ็ดนะโอเค หลังจากเรียนเสร็จแล้วอย่า ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องเด็กคิดปาร์ตี้นะคะ วันนี้เรามา เรียนออนไลน์วิชาโอเค วิชาการงานนะคะมา เด็กคิดปาร์ตี้ใจเพื่อนๆเอามาเลือกคำถามกันนะคะ นี่ การงาน นะครับการงานข้อใดเอิม เอิมไม่ไม่สลับกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเลือกกันเลย ข้อหนึ่งงานการ ข้อสองการงานข้อใดถูกต้องโอเคข้อสองนะคะ เด็กคิดปาร์ตี้จะมาอ่านนี้กันก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวผม จะเอาอันนี้ดู นี่คือ นี่คือวิธีการออกแบบ เ, เครื่องบินกระดาษ บ้านกระดาษนะครับที่คุณครูผมสอนมาให้ เยอะเลยนี่คือการทบทวนนะครับทบทวนนี้จะมี แค่ สั้นๆหน่อยนะครับ หลังจากเพื่อนๆอ่านแล้วใครชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะและอย่าลืมกลับไปเรียนทบทวนกันต่อนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยพบกับช่องเด็กคิดปาร์ตี้วันนี้เด็กคิดปาร์ตี้จะมา ฝึกวิธีการ เรียนวิชาภาษาไทยออนไลน์นะคะ โอเคครับนี่เป็นวันแรกเลยที่เราได้เรียนภาษาไทยหมายถึงเราทบทวนมาแล้วใช่ไหม เราก็มาเรียนกันต่อนะอันนี้เดี๋ยวผมมาคลิปสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเรามาลองฝึกฝนกันดูดีกว่านะคะเพื่อนๆเอาล่ะเรามาลองอ่าน กอไก่ถึงงองูกันก่อนนะคะนี้ตัวย่อกอไก่ถึงงอ งูนะคะไม่ต้องยาวเลยเพื่อนๆจะได้ไปทำอะไรบ้างนะคะเพื่อนๆก็ดูช่องเด็กคิดปาร์ตี้ทุกวันมาแล้วใช่ไหมเพื่อนๆก็คงจะต้องไปรีวิวอะไรมาเยอะแล้วแน่นอนแต่ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆคนไหนดูแล้วรีวิวผมก็จะดูพวกเขานะคะแต่ผมไม่ดูผมจะดูคลิปตัวเองว่าดาวน์โหลดสมบูรณ์ยังนะคะโอเคเรามาเรียนกันต่อดีกว่านะคะ นะคะโอเค ใครเขียนเลขหนึ่งภาษาไทยได้บ้างนะคะโอเคโอเค เห็นเพื่อนๆโห เดี๋ยวผมจะเรียกชื่อ ใครชื่อ สายรุ้ง เดี๋ยวไปตรวจนะคะ สายรุ้ง เขียนผิดนะสายรุ้งเขียนผิดโอเค ใครชื่อเต่าน้อย ใครชื่อเต่าน้อยเต่าน้อยเขียนเริ่มถูกแล้วนะแต่ผิดตรงข้อเดียวนะ ใครชื่อส้มสัน ส้มสันหนูเขียนถูกแล้วเก่งมากเราได้ผู้ชนะการเขียนเลขหนึ่งไทยต่อไปมาเลขเจ็ดไทยกันบ้างใครชื่อส้มไว ส้มไวก็ใส่กับส้มสันนะ ส้มไว ถูกมากโอเคเราได้ผู้ชนะคนแรกเลยนะคะนี่เป็นการทบทวนกับการเรียนนะคะนี่เรียนแต่เรียนสั้นหน่อยนะคะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องเด็กคิดปาร์ตี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ